สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า บุญยิ่งนึกถึง ยิ่งโตขึ้น เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สอดละเอียดเข้ามาในกลาง ผ่านกลางวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ที่ดำมืด ค่อยๆแก้ไป เก็บไปเรื่อยๆ ยิ่งนึกถึงบุญ ยิ่งทำบุญ ยิ่งหยุด ยิ่งนิ่ง บุญยิ่งเติมมาอีกหนักเข้าหนักเข้า จะต่อเชื่อมกันได้สนิท ความมืดในกลางกันหธรรม หรือธรรมดำจะค่อยๆจางไปจางไป ในที่สุดก็สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ บุญก็เชื่อมต่อกัน สายสมบัติจะมาเชื่อมเรา เราจะปลอดโปร่งใจ สบายอกสบายใจ เริ่มกินได้ถ่ายสะดวก นอนหลับสนิท คิดอะไรได้ปลอดโปร่ง พูดอะไรจะมีคนเชื่อถือ ทำอะไรก็สำเร็จ สมบัติจะไหลมาเทมา เหตุการณ์ที่ดีๆ จะเริ่มมาหาตัวเรา คนดีๆ เข้ามาหา บุญจะช่วยดูดสมบัติเข้ามา สำหรับช่วงนี้เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประชุมขับเคลื่อนโครงการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ วัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานกรรมการบริหารกลาง ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข กล่าวถวายรายงาน ภายในงานมีคณะกรรมการบริหารกลาง คณะกรรมการระดับหน ได้แก่หนกลาง หนเหนือ หนตะวันออก และหนใต้ คณะกรรมการฝ่ายวิชาการ คณะกรรมการฝ่ายยุทธศาสตร์และเครือข่าย คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร เข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีนายอินทพร จันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และนายธีรยุทธ์ สำราญทรัพย์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บรรยายเรื่อง แนวทางความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะที่สอง ในภาคบ่ายพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานกรรมการบริหารกลาง บรรยายเรื่อง แนวทางความร่วมมือขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี กรรมการบริหารกลาง พระสุธีรัตนบัณฑิต กรรมการบริหารกลาง บรรยายเรื่อง แผนการและยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ภายหลังจากการบรรยายได้มีการประชุมกลุ่ม วางแผนการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของคณะกรรมการทุกคณะ และนำเสนอผลการประชุม เพื่อร่วมกันวางแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับระเบียบมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทุกมิติในระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีข้อสรุปร่วมกันในการเชิญชวนเครือข่ายคณะกรรมการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศ จัดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอหรือ Big Cleaning Day และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญสมาธิภาวนาณวัดต่างๆทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบรมวงศานุวงศ์ลงในแผนปฏิบัติการประจำปีของโครงการอีกด้วยค่ะ
ปกติแล้วเราก็มีการประชุมกันบ่อยครั้งในส่วนภาพรวมระดับประเทศ ก็ได้รับฟังแนวคิดวิธีการ ซึ่งได้รับแนวคิดวิธีการจากเทคนิควิธีการหลายที่ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็มีบริบทของแต่ละที่ เช่นภาคใต้ก็จะมีบริบทของตนเองในภาคตะวันออกก็จะมีบริบทของตนเอง ทั้งจำนวนวัดก็มีจำนวนมากกว่าทุกๆหน ก็มีวิธีการขับเคลื่อนงานนี้ โดยสรุปก็คือมีการขับเคลื่อนพร้อมกันทั้งประเทศ สำหรับโครงการนี้เนี่ยมันอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ กลยุทธ์วิธีการ ซึ่งแต่ละหนนั้นก็ไปดำเนินการตามแผนของตนเอง แต่เป้าหมายใหญ่ก็คือตามนโยบายที่ มหาเถรสมาคมโดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์และหลวงพ่อพระธรรมรัตนภรณ์เป็นผู้วางแนวทางในการปฏิบัติอยู่แล้วก็คิดว่าทุกที่ทุกแห่งก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งใจไว้ขอเจริญพร
นะครับต้องถือว่าเป็นเป็นความเมตตานะครับของคณะสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้คณะสงฆ์จะไม่ได้เมตตาทำโครงการนะครับขับเคลื่อนโครงการเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเป็นภารกิจ ของกระทรวงมหาดไทยเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมท้องถิ่นและที่สำคัญก็เป็นภารกิจขององค์กรปกครองถิ่น ในการที่จะช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำรุวงศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือเป็นหน้าที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นความเมตตาจริงๆของคณะสงฆ์ที่มาร่วมขับเคลื่อน นะครับด้วยความตั้งใจจะเห็นความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผ่านในรูปของการออกระเบียบ ของมหาเถรสมาคมเพื่อให้มีรูปแบบมีกลไกที่ชัดเจนในการทำงานขับเคลื่อนนะเห็นเห็นว่าอันนี้เป็นความตั้งใจที่เป็นรูปธรรมที่สุด นะครับ นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่จะต้องไปร่วมกับภาคีเครือข่าย นะครับเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับแล้วก็อาสาสมัครต่างๆนะครับมาร่วมกันทำกิจกรรม นะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะมีสองกิจกรรมสำคัญครับที่อยากจะให้มีในพื้นที่นะครับหนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้ นะครับถามว่าอบรมให้ความรู้กับใครบ้างหนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้กับบุคลากรของท้องถิ่นเองนะครับในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับเช่นนะครับผู้บริหารท้องถิ่นนะครับข้าราชการพนักงานนะครับผู้บริหารของสถานศึกษานะครับสองก็คือไปอบรมนะครับในส่วนของภาคประชาชนนะครับเยาวชนประชาชนต่างๆเนี่ยให้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการด้วยด้วยนะครับซึ่งในเรื่องกิจกรรมนี้มีเป้าหมายครับ ทางกระทรวงเองเนี่ยนะครับก็มีเป้าหมายว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งปีนะครับขอให้มีกิจกรรมเหล่านี้อย่างน้อยสี่ครั้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราถือว่าทุกคนทุกฝ่ายมีส่วนร่วมที่จะต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อทำให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลาง นะครับเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เป็นศูนย์กลางของความร่มรื่นเป็นศูนย์กลางของการยกระดับจิตใจนะครับเพื่อมาช่วยนะครับในการที่จะให้สังคมนั้นมีความยั่งยืนนะครับเพื่อให้พระสงฆ์เองมีมีสุขภาพที่ดีนะนะครับวัดมีความมั่นคงและก็ประชาชนมีความเข้มแข็งนะครับ
คุณผู้ชมคะเราไปรับชมกันต่อที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีทอดผ้าป่าพร้อมกับถวายผ้าไตรจีวรพวงมาลัยน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีและประกอบพิธีปิดแผ่นทองยกค้ำฟ้าอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า สถาปนาอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันทำบุญบริจาคทรัพย์ด้วยความศรัทธา เพราะเห็นความสำคัญว่า การทำบุญถวายวิหารทานนี้เป็นบุญใหญ่ เป็นสถานที่รองรับผู้มีบุญที่จะมาสร้างบารมี ผลบุญนั้นย่อมส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ทำให้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าในเดือนนี้ ได้แก่กัลยาณมิตร สัตสิพัฒสอน โชติเลขา และครอบครัว โดยภายในงานได้กราบรัตนาพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริทโน ท่านประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ในส่วนของพิธีทอดผ้าป่าได้เรียนเชิญกัลยาณมิตร สัตสิพัฒสอน โชติเลขา นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้กราบรัตนาพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมาคณะท่านเจ้าภาพเป็นผู้แทนถวายนำกล่าวคำต่างๆดังต่อไปนี้ กัลยาณมิตรวัชระรึงสัง นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม ส่วนกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายคำฟ้า อาคารปฏิบัติธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายพระไตรจีวร จากนั้นกัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกรนำกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ ก่อนที่กัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณีจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกัลยาณมิตรวรกมลนิพาสพงศ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมประธานเอกได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ เช่นเดียวกับคณะประธานรองได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมด้วยความปีติภาคภูมิใจ เพราะชนะแล้วซึ่งความตระหนี่นำสมบัติที่หามาได้ ฝากฝังในพระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ให้สร้างเสร็จในเร็ววัน และในวันเดียวกันนี้ยังได้จัดพิธีถวายพระไตรจีวรและพวงมาลัย น้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักและความกตัญญู ระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อด้วยความซาบซึ้งใจ ลำดับสุดท้ายคณะสงฆ์คณะเจ้าภาพ รวมถึงสาธุชน ได้ร่วมกันประกอบพิธีปิดแผ่นทอง ยกค้ำฟ้าอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ซึ่งอาคารหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับคณะสงฆ์และสาธุชนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา มีอาคารที่พักแยกชายหญิง และในช่วงที่มีกิจกรรมโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร สถานที่ทั้งหมดนี้จะใช้สำหรับอำนวยความสะดวก รองรับคณะพระธรรมยาตราอีกด้วย โดยกัลยาณมิตรศศิพัฒน์สอนโชติเลขา ประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าได้กล่าวว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีการจัดกิจกรรมนั่งสมาธิทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ และอาทิตย์สุดท้ายของเดือน เห็นว่าการทอดผ้าป่าเป็นหนึ่งในทานที่มีอานิสงส์มาก จึงรับบุญเป็นประธานร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้
สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ มีการนั่งสมาธิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และมีการปฏิบัติธรรมในอาทิตย์สุดท้ายของเดือน พี่เห็นว่านี่เป็น หนึ่งในทานที่มีอานิสงส์มากค่ะ พี่ก็เลยรับที่จะมาเป็นประธานร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกับที่ศูนย์นี้ค่ะ เพราะว่าเราร่วมสร้าง สถานที่ปฏิบัติธรรมและยังได้ใช้งานอื่นๆอีกมากมาย และทราบว่าต่อไปก็จะเป็นที่รองรับในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีของพวกเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นหนึ่งในผู้สร้างในผู้ร่วมสร้างให้สถานีที่นี้เนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้น พี่มีความปลื้มปิติมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ นั่งก็ยิ้มนอนก็ยิ้มเพราะปลื้มใจที่ได้มีโอกาส มารับบุญนี้นะคะ
ก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมทำบุญเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมเพื่อให้คนมาปฏิบัติธรรมตัวอาคารที่ได้มาร่วมทำบุญวันนี้ครับจะเป็นอาคารที่ รองรับพระธรรมยาตราด้วยครับดีใจมากๆเลยครับที่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมตามรอยหลวงพ่อแล้วก็ มีโอกาสก็เลยอยากสะสมบุญไว้ เพื่อไปใช้ในบ้านปลายด้วยครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาเป็นวันคุ้มครองโลก มีคณะสงฆ์พระสังฆาธิการมาร่วมงานมากกว่า สี่หมื่น รูปณ วัดพระธรรมกาย หนึ่งในนั้นมีพระสังฆาธิการรูปหนึ่ง ในอดีตก่อนที่ท่านบวชเป็นพระภิกษุ ได้เคยเข้าร่วมโครงการเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดี จากจุดเริ่มต้นที่ได้ทำกิจกรรมในวันนั้น จนบัดนี้ต้นกล้าแห่งความดีที่โครงการเด็กดีวีสตาร์ได้มีส่วนบ่มเพาะ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ติดตามรับชมผ่านรายงานพิเศษได้เลยค่ะ
เจริญพรอาตมาภาพพระอธิการกิรติดล อาจารสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดอุดมนิยมธรรมอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร อดีตเคยเป็นเด็กดีวีสตา ก็เข้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมศึกษาปีที่สาม แล้วก็ได้มีโอกาส ได้ทำกิจกรรมของเด็กดีวีสตามาจนกระทั่ง ถึงวันรวมพลังเด็กดีวีสตาครั้งที่สาม ก็ได้มีการเข้ารับการคัดเลือก เพื่อที่จะเป็นผู้แทนเด็กดีวีสตา นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ห้าแสนคนที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ก็ถือว่าปีนั้นวันรวมพลังเด็กดีวีสตาครั้งที่สามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้เป็นผู้แทนนำกล่าว คำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ เป็นพุทธมามกะ พูดถึงพระรัตนตรัย พูดถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
เส้นทางจากการเป็นเด็กดีวีสตาจนสู่เส้นทางแห่งธรรม ก็คือการเป็นสมณะในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่ตัวอาตมาภาพได้เลือกแล้ว เพราะว่ามีอุปนิสัยอัธยาศัยตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ก็คงนับว่าเป็นบุญเก่าที่ที่ทำให้เราอยากจะมาบวช เป็นพระแล้วก็จะได้เป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมสาธุชนด้วย ต้นแบบของอาตมาภาพก็คือพระเดชคุณหลวงพ่อ นะครับที่เราได้เห็นหลวงพ่อผู้เป็นผู้นำในการที่จะชักชวนให้ญาติโยมนั้นได้รู้จักการทำบุญนะก็คือบุญกิริยาวัตถุสามพื้นฐานเลยคือเรื่องการทำทานในครั้งนี้ก็ถวายมหาสังฆทานการรักษาศีลและที่สำคัญอย่างยิ่งคือการเจริญสมาธิภาวนาการทำใจของเราให้ สงบนิ่ง เมื่อทุกอย่าง นะเมื่อมีความสงบภายในความสงบภายนอกสันติภาพก็จะกลับคืนมาสู่โลกของเรานั่นเองครับ ในในความรู้สึกหลังจากที่ได้รับฎีกา นิมนต์มาร่วมงานในวันนี้ก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการที่เราจะได้มาร่วม งานการคณะสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็ได้เห็นสาธุชน เป็นเรือนแสนที่จะมาร่วมถวายมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัดทั่วประเทศในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าดีใจเป็นความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่ที่เป็นเนื้อนาบุญทั่วประเทศแล้วก็รวมถึงคณะสงฆ์จากต่างประเทศด้วยได้มาร่วมพิธีกรรมในวันนี้ถือว่าเราได้เห็นถึงธงชัยของพระอรหันต์เนี่ยได้เหลืองอร่ามเต็มสภาธรรมกายสากลเลย กับกิจกรรมในการรวมสงฆ์ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ หาได้ยากหลายปีแล้วที่ไม่ได้มีการจัดถวายมหาสังฆทานเป็นหมื่นๆวัดขนาดนี้และในปีนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหลังจากแปดปีที่เราไม่ได้จัดก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่ได้มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ ปลื้มปิติที่ได้มาร่วมกิจกรรมเพื่อถวายพรอันพิเศษนี้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในโอกาสอันเป็นมงคล พิธีฉลองอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยครบแปดสิบปีเกล้ากับผมก็ขอ อำนวยอวยพรให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นหลักชัยของเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลกและก็ของ พระลูกทุกๆคนตลอดตราบนานเท่านานครับผม
ด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนเมษายนและพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย รูปได้เมตตาเดินรับบิณฑบาตจากผู้ปกครองท่านเจ้าภาพและสาธุชนที่พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะท่านประธานผ้าป่าพร้อมด้วยผู้ปกครองได้ตั้งริ้วขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์ธุดงคสถานล้านนา โดยคณะท่านประธานคือคุณธนินสรวณิชยสิทธิ์และคุณณัฐิวรวินีกัญจนวสิริได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุปผาโดยมีกัลยาณมิตรนายแพทย์สุรินทร์ จิระนิรมัยได้นำกล่าวคำถวายพิธีถวายยารักษาโรคโดยมีนายแพทย์นพรัตน์และแพทย์หญิงเสาวนีวิบูลสันตินำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยคุณกล้าตะวันและคุณจินดามณีศรีสว่างนำกล่าวคำถวายส่วนอาจารย์สายพินสุขันธานำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมและพานรัตนบุปผาแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี จากนั้นคณะกัลยาณมิตรได้น้อมนำน้ำขมิ้นส้มปล่อยและพานสักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากตัวแทนสามเณรในโครงการซึ่งสามารถแสดงธรรมด้วยความไพเราะจับใจสร้างความปลื้มปิติให้กับท่านเจ้าภาพและผู้ปกครองทุกๆคนที่ได้รับฟัง พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีสรงน้ำพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุ โดยคณะสงฆ์และสามเณรพร้อมกันที่ศูนย์กลางพิธีพร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำนั่งสมาธิวางใจนิ่งๆผ่อนคลายจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตทั้งยังได้นำสรงน้ำพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุก่อนที่คณะสงฆ์สามเณรและสาธุชนจะได้ร่วมกันสรงน้ำพระเช่นเดียวกันสร้างความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมได้จัดงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ตามพิธีกรรมที่ศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างมหาทานบารมีโดยมีกัลยาณมิตรวายุหานนอกและกัลยาณมิตรวันเพ็ญศรีมงคลเป็นประธานผ้าป่า ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่อให้มีอายุวรรณะสุขะพละเกิดขึ้นโดยมีกัลยาณมิตรบัวแก้วจักษุแก้วและกัลยาณมิตรยิกดวงทศรเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าและผู้มีบุญได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถา เพื่อให้ข้อคิดในการสร้างบารมีว่าพวกเราเป็นลูกพระธรรมตัวจริงที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ถือเป็นวันพิเศษให้ทุกท่านได้หมั่นทบทวนบุญให้ปลื้มใจแล้วน้อมบุญนี้บูชาธรรมหลวงพ่อผู้เป็นที่รักของเราทั้งหลายแล้วระลึกนึกถึงท่านให้ได้ตลอดเวลาแล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความโชคดีมีชัย สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบ อันดับที่สองนครหลวงหนึ่ง อันดับที่สามนครหลวงสี่ อันดับที่สี่นครหลวงสิบสี่ อันดับที่ห้านครหลวงเก้า อันดับที่หกนครหลวงสิบสาม อันดับที่เจ็ดนครหลวงห้า อันดับที่แปดนครหลวงสิบหก อันดับที่เก้านครหลวงหก อันดับที่สิบแก้วภูธรแปดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่งจังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สองจังหวัดขอนแก่น อันดับที่สามจังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่สี่จังหวัดนครพนม อันดับที่ห้าจังหวัดปทุมธานี อันดับที่หกจังหวัดมหาสารคาม อันดับที่เจ็ดจังหวัดปราจีนบุรี อันดับที่แปดจังหวัดสกลนคร อันดับที่เก้าจังหวัดอ่างทอง และอันดับที่สิบจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรโดยยอด หกพันสี่ร้อย ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดได้ที่ for better world dot com ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปี สมัครบวชเรียนบาลี โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม ณ อาคารค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก หก เก้า หนึ่ง หก ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปาปาจิตตัง นิวารเย ควรยั้งใจจากบาปทั้งปวง สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ